สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตาม YouTube ของผมทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับ สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ก็กลับมาพบกับทุกท่านอีกครั้งนะครับ ในช่วงเวลาเย็นๆกันนะครับ วันนี้นะครับ ผมได้รวบรวมนะครับ เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ในรอบวันจนถึงเวลานี้นะครับ ก็จะประมาณ สี่โมงเย็นนะครับ วันนี้นะครับ เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ย โอ้โห คือใช้คำว่าปิดดีลยืมตัวนะครับ ใช้คำว่าปิดดีลยืมตัวนะครับ เมื่อช่วงเที่ยงนะครับ ผมได้อัปเดตนะครับ เรื่องราวของสรุปข่าวการย้ายทีมนะครับ เป็นเรื่องราวดีลของมาคัสตูราม แค่แมนยูจ่าย สิบสอง ล้านยูโรนะครับ ดีลนี้ก็ปิดได้ เดี๋ยวค่อยมาฟังรายละเอียดกันนะครับ เรื่องราวของเกมนะครับ เอฟ เอ คัพ นะครับ line up สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามมีใครบ้างนะครับ วันนี้ผมรวบรวมรายละเอียดให้นะครับ วันนี้ข่าวแมนยูเนี่ยพอสมควรนะ ขออนุญาตเข้ารายการเลยนะครับ เรามาดูรายละเอียดของข่าว สรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันในช่วงเย็นวันนี้กันนะครับ ข่าวที่หนึ่งนะครับ วันนี้ผมเริ่มต้นที่เรื่องราวของ เอนโซ เฟอร์นันเดส นะครับ ถ้าใครไปตามบทความใน The Athletic นะครับ เวลานี้นะครับ ดีลของ เอนโซ เฟอร์นันเดส นะครับ ไม่นิ่ง ผมใช้คำว่าไม่นิ่งเลยนะครับ คือท่าทีของเบนฟิก้าเนี่ย เขาซื้อ เอนโซ มาจาก ลิเวอร์เพลเนี่ย เมื่อเดือนกรกฎาคมนี้เอง เดือนนี้มกราคม เอนโซ ยังอยู่ไม่ครบปีนะครับ เชลซีจะฉีกสัญญา เอนโซ และทีนี้ปรากฏว่าเชลซีนะครับ ไม่ได้ยื่นเงื่อนไขตามที่เบนฟิก้าต้องการ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโร เขายื่นประมาณ แปดสิบห้า ล้านยูโรแค่นั้นแหละนะครับ นั่นก็หมายความว่าไม่เป็นไปตามเงื่อนไข เบนฟิก้าไม่ต้องการขาย เพลย์เมเกอร์ชั้นยอดคนนี้นะครับ เอนโซ เฟอร์นันเดส นี่เพลย์เมเกอร์ชั้นยอดนะ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ สถานการณ์ในตอนนี้นะครับ เอนโซ เฟอร์นันเดส ท่านยังจำเรื่องราวได้ใช่ไหม ถ้าเกิดผ่านตลาดเดือนมกราคมนี้ มีการคาดการณ์กันว่าการแข่งขันในซัมเมอร์นี้ดูเดือดแน่นอนนะครับ เพราะอะไร เพราะว่า <coughs> สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะได้เจ้าของใหม่ แล้วเขาเนี่ยต้องการดีลของเอนโซด้วย เพียงแต่ติดปัญหาเรื่องเงิน มันจะมีเกณฑ์การใช้เงินอยู่ และต้องการเจ้าของใหม่ เงื่อนไขมีแค่นี้ครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับถ้าเชลซีไม่สามารถปิดดีลเอนโซ เฟอร์นันเดสได้ นั่นก็หมายความว่าเบนฟิก้าจะไม่เดือดร้อน เขายังมีเพลย์เมเกอร์ชั้นยอดเล่นเหมือนเดิม พร้อมกับค่าฉีกสัญญา ผมเชื่อว่าแมนยูได้เจ้าของใหม่นะ ดีลใดก็ตามในโลกนี้นะครับเขาเซ็นสัญญาได้หมดแหละครับ เอนโซ เฟอร์นันเดสฉีกสัญญา หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านยูโรเนี่ย ไม่น่าใช่ปัญหานะ ไม่น่าใช่ปัญหาเลยนะครับก็ต้องลองลุ้นกันนะครับเพราะว่าตอนนี้นะถามว่าเอนโซ เฟอร์นันเดสจะจะซบตักเชลซีอ่ะ แค่เชลซีจ่ายครบ ดีลจะจบทันทีเพราะว่าเอนโซบอก ที่สนามซ้อมเนาะ กับโค้ชไปแล้วว่าเขาจะย้ายไปอยู่กับเชลซีนะครับโอ้โหผมบอกเลยว่าถามว่าแมนยูยังมีความหวังไหม นี่คือดีลที่เอริก เทนฮากต้องการด้วยนะครับก็รอดูกันนะครับแต่ต้องได้เจ้าของใหม่และเงินก่อน ถ้าเชลซีถ้าเชลซีไม่สามารถที่จะ ยื่นเต็ม ก็จะไม่ได้เอนโซแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแจ็คบัตแลนด์กันนะครับนี่คือดีลที่สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกำลังจะปิดดีลนะครับ สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังจะบรรลุข้อตกลงนะครับในการเซ็นสัญญายืมตัวกับ แจ็คบัตแลนด์ กำลังจะได้แจ็คบัตแลนด์นะครับเป็นผู้รักษาประตูสำรองคนใหม่นะครับ ตอนนี้ here we go จากโรมาโน่แล้ว รายละเอียดขั้นตอนสุดท้ายกำลังดำเนินการอยู่นะครับ มันเป็นการย้ายทีมด้วยเงินยืมหกเดือน จะมีการตรวจร่างกายทางการแพทย์แล้ว เด เค อาร์ บัตแลนด์ ทอมฮีตัน จะเป็นสามผู้รักษาประตูที่จะเล่นให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้นะครับ เรามาตามบทความใน The Atlantic เนี่ยดารินแพนนะครับเป็นคนเขียนบทความนี้นะเขาบอกว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับได้เจรจานะครับดีลของแจ็คบัตแลนด์ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ และที่สนใจน่าสนใจก็คือแจ็คบัตแลนด์ต้องการมาเล่นให้กับแมนยูอ่ะมันดีกันตรงนี้นี่แหละนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับต้นสังกัดของแจ็คบัตแลนด์เดี๋ยวเช็คอายุก่อนนะ แจ็คบัตแลนด์เนี่ยผู้รักษาประตูชาวอังกฤษนะครับก็เล่นให้กับคริสตัลพาเลซ เป็นผู้รักษาประตูมือสามนะ เขาอายุยี่สิบเก้าปีเองและยังพัฒนาได้ ประเด็นคือแมนยูเนี่ยประสบความสำเร็จแล้ว แมนยูเนี่ย ยกเลิกสัญญากับดูบัฟกานะครับและส่งกลับนิวคาสเซิลเมื่อวานก่อนแต่อย่างไรก็ตามการเจรจาเบื้องหลังอันนี้ผมเล่าใน The Athletic ให้ฟังนะ เขาบอกว่าทอมฮีตันโอเคสำหรับการเป็นผู้รักษาประตูมือสองมือสามอะไรก็ว่าไปอ่ะ แต่ในดีลของแจ็คบัตแลนด์นั้นเป็นสำรองแน่นอนซึ่งแจ็คบัตแลนด์ยินดีมาแมนยูนะครับ ในวันที่เจรจายังไม่สำเร็จ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่ใช่มีดีลเฉพาะแจ็คบัตแลนด์ดีลเดียว จริงๆอ่ะมันก็มีดีลของแซมจอห์นสโตนด้วยนะครับแซมจอห์นสโตนด้วยที่ที่จริงๆอ่ะเขาเขาเป็นอดีตผู้รักษาประตูของเวสต์บอมใช่ไหมแซมจอห์นสโตนเนี่ยเป็นหนึ่งใน list แต่ดีลที่ สำเร็จคือดีลของแจ็คบัตแลนด์ ดังนั้นนะครับ ดีลของแจ็คบัตแลนด์เนี่ย ไม่มีอะไรซับซ้อนเขาจะเป็นผู้เล่นใหม่ด้วยสัญญายืมตัวหกเดือนกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเล่าเบื้องหลังเล่าอะไรเนี่ยคือแมนยูพยายามเจรจา อย่างต่อเนื่องมันดีตรงนี้นี่แหละนะครับก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบประมาณนี้นะครับ <coughs> ขออภัยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแยนซอมเมอร์กันนะครับก็มีบทความในหน้าหนึ่งใน The Atlantic ด้วยนะครับ แยนซอมเมอร์นะครับตอนนี้นะครับโบรุสเซียมึนเช่นกลัดบักเนี่ยแน่นอนครับ คือตอนนี้กำลังจะไปอยู่กับบาเยิร์น ใช้คำว่าก้าวเดียวก็ถึงละบาเยิร์นมิวนิก เงื่อนไขส่วนตัวตกลงสัญญาถึงปี สองพันยี่สิบห้า บาเยิร์นมิวนิกเอามาแทนนอยเออร์ไง ตอนนี้นะครับถามว่าแยนซอมเมอร์เนี่ยเป็นดีลที่แมนยู คุยมาก่อนหน้านี้ แต่สุดท้ายแล้วนะครับบทความนี้เป็นของโอลิเวอร์โทมัสนะครับเขาคุยในในบิลนะเขาบอกไว้ว่า ตอนนี้ MANCHESTER UNITED ก็จะใช้ เด เค อาร์ ไปจนจบฤดูกาลนี้ไม่มีการต่อสัญญาตอนนี้นะเงื่อนไขแบบต่อสัญญาแบบเต็มรูปแบบไม่มี ก็นั่นก็หมายความว่าแมนยูจะต้องหาผู้รักษาประตูคนใหม่ในอนาคต แยนซอมเมอร์เป็นดีลที่เอริก เทนแฮกต้องการแต่เขาเลือกบาเยิร์นมิวนิก ผู้รักษาประตูวัยสามสิบสองปีนะครับประสบการณ์ล้นเหลือห้าร้อยสิบเกม นะครับเดี๋ยวเอาใหม่นะ เด เค อาร์ นี่ห้าร้อยสิบเกม เขายังบินปัดบอลได้แบบชิวๆนี่คือประเด็นของ เด เค อาร์ นะแต่ว่าทำไมเอริก เทนแฮกต้องเอามันมาเอาแยนซอมเมอร์มา เพราะเขาต้องการผู้รักษาประตูในแบบฉบับของเขา นั่นแหละนี่คือนี่คือประเด็น แต่อย่างไรก็ตามนะครับในส่วนของมาร์ตินดูบัฟกาก็น่าเห็นใจนะ เขาเป็นตัวสำรองตลอดหกเดือนที่ยืมตัว แต่พรีเมียร์ลีกเนี่ยไม่ค่อยได้มีโอกาส นะครับก็ก็ก็จากกันด้วยดีอ่ะทีนี้แหล่งข่าวจากอะไรเนี่ยสเดชูส ซอทุกอะไรเนี่ยของเยอรมันนะครับผมอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับสำนักข่าวนี้ผมไม่ค่อยจะ อ่านชื่อเยอรมันมากเท่าไหร่นะครับเขาอ่านว่าอะไรนะซัดเดอร์ซัดเดอร์เช่อะไรเนี่ยนะครับทีนี้ ซัมเมอร์เนี่ยได้แจ้งให้กับต้นสังกัดก็คือบูรุเซียมึนเช่นกลัดบักแบบละเอียดเลยนะเขาบอกว่าเขาต้องขอบคุณบูรุเซียมึนเช่นกลัดบักแต่เขาอะอยากไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิก คือเพื่อสร้างความสำเร็จในช่วงของคือคืออายุเขาก็เยอะนะเดี๋ยวนะแยนโซเมอร์นี่อายุเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวเช็คนึงสามสิบสี่ปี การคว้าแชมป์บุนเดสลีกามันก็เป็นเรื่องที่น่าทำ นั่นก็คือความหมายนะครับ กับ Manchester United เนี่ยแน่นอนครับเอริก เทนแฮกต้องการแต่สุดท้ายแล้วแยนโซเมอร์เลือกบาเยิร์นมิวนิกนะครับก็เอาเรื่องราวแบบละเอียดมาเล่าให้ฟังนะครับไปตามมาให้ประมาณนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของดาบิด เด เค อาร์ กันนะครับก็ เด เค อาร์ เนี่ยเหมือนเขารู้งานนะครับแล้วก็รู้ว่าแมนยูไม่ต่อสัญญาเนี่ยบอกหลายสิ่งหลายอย่างที่ต้องเปลี่ยนแปลงแน่นอนนะครับ บทความนี้นะครับเป็นของเบนคานอฟตันนะครับได้เขียนเรื่องราวของ เด เค อาร์ ไว้ว่า ผมต้องการเลิกเล่นที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนี่คือประเด็นของ เด เค อาร์ นะครับดาบิด เด เค อาร์ นะครับผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับมีความตั้งใจที่จะ แขวนสตาร์ทที่โอลด์แทรฟฟอร์ด เด เค อาร์ นะเขาต้องการตอบอนาคตที่ชัดเจน เด เค อาร์ เองเนี่ยอยู่กับแมนยูตั้งแต่ปี ห้าสี่ และที่สำคัญก็คือสัญญากำลังจะหมดลงในเดือนมิถุนายนนี้ โดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไม่เปิดบวกหนึ่งปีให้เขา ประเด็นคือ ตอนนี้ดีนเฮนเดอร์สันนะก็ปล่อยให้ยืมตัวดูดูบัฟก้าส่งกลับแต่ล่าสุดเพิ่งปิดดีล แจ็คบาแลนมาแต่ เด เค อาร์ จะเป็นเบอร์หนึ่ง นะครับ เด เค อาร์ จะเป็นเบอร์หนึ่ง ทีนี้ในรายการ Sky Sport เขาบอกว่า เด เค อาร์ เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขาต้องการเลิกเล่นกับแมนยูจริงๆ เขาหวังว่าหวังว่าใส่วงเล็บด้วย สัญญาที่เหลือตอนนี้ อยากจะเลิกเล่นที่นี่แต่อย่างไรก็ตามนะครับ การบวกหนึ่งปีไม่เกิดขึ้นเพราะมันเกิดเฉพาะดาโล แรดฟอร์ดเฟร็ดแล้วก็ลูกชอ เจตนาของเอริก เทนฮากชัดเจนคือไม่ต่อสัญญา เด เค อาร์ นะครับนั่นก็หมายความว่า เด เค อาร์ อยากจะเลิกเล่นที่นี่ ต้องดูนะว่าเทนฮากจะใจอ่อนหรือเปล่ารอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของแฮร์รี่แม็กควายกันนะครับก็ในนัดที่ลงนัดล่าสุดที่เจอกับบอร์นมัธเนี่ย ดีนซอนเดอร์ นักข่าว เขาบอกว่าจริงๆแล้วนะ ถ้ามองกันดีๆอ่ะ แท็กติกที่ตัวของแม็กควายเล่นอยู่กับคอนเต้นะ มันน่าจะเข้ากันกว่าไหม ดีนซอนเดอร์กล่าว ดีนซอนเดอร์เนี่ยเป็นอดีตนะครับนักเตะของทีมชาติเวลส์ ที่แน่ๆนะครับ คือเขาบอกว่าแม็กควายเองเนี่ย สไตล์การเล่นควรน่าจะเหมาะกับตัวของคอนเต้ แต่อย่างไรก็ตาม ตัวของแม็กควายในฤดูกาลนี้จะต้อง ดิ้นรน หาโอกาสในการลงสนาม ต้องดิ้นรนหาโอกาสในการลงสนาม แต่อย่างไรก็ตามนะครับดีซอนเดอร์ก็บอกว่าการเซ็นสัญญากับสเปอร์เนี่ยดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องที่น่าทำที่สุด สไตล์การเล่นน่าจะเหมาะ และแม็กควายเนี่ยทีมชาติอังกฤษ มีทางเลือกไม่มากมีทางเลือกไม่มากคือ ค่าตัวค่าเหนื่อย เพราะว่า มันแทบจะนับทีมได้เลยถ้าใครจะเซ็นสัญญากับแฮร์รี่แม็กควายนะครับ แต่อะไรก็ตามนะครับสเปอร์เองเนี่ย <coughs> ก็มีดีลของเขาอยู่สเปอร์มีดีลของเขาอยู่นะ ก็ต้องรอดูกันนะครับหลังจากนี้นะแม็กควาย คือจบฤดูคือมกราคมนี้ไม่ขายหรอก แม็กโทมิเน่ก็เหมือนกัน แต่จะขายซัมเมอร์ แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบเรื่องราวของแม็กควายประมาณนี้นะครับ ผมขออนุญาตดื่มน้ำสักครู่นะครับ โอเคครับโอเคนะดื่มน้ำละโอเคหน่อย มาที่เรื่องราวต่อไปเลยนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาร์ตินเทเรียกันนะครับวันนี้เป็นข่าวไม่ดีสำหรับแฟนแมนยูเลยนะครับ และแฟนสเปอร์ด้วยนะ ท่านจำเรื่องราวของมาร์ตินเทเรียได้ไหม มาร์ตินเทเรียคือใครนะครับเป็นนักฟุตบอลชาวฝรั่งเศสเนี่ยเล่นตำแหน่งกองหน้า ของ อาสโมสรแรนส์ มาร์ตินเทเรียเนี่ยสิบหกนัดยิงไปเก้าประตูเก่งมากอายุยี่สิบห้าปีกำลังเก่งเลย มาร์ตินเทเรียนะครับแต่ปรากฏว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและสเปอร์เจอข่าวร้ายครับมาร์ตินเทเรียได้รับบาดเจ็บ เอ็นไขว้หัวเข่า ขวา เอ็นไขว้หัวเข่าขวาเนี่ย ได้รับความเสียหาย เขาไม่ได้บอกว่าขาด ถ้าเอ็นไขว้หัวเข่าขาดเนี่ยโอ้โหพักกันหกเดือนแน่แต่ได้รับความเสียหาย นั่นก็หมายความว่ารายงานจากเลอกิบนะเขาบอกว่า แมนยูเนี่ยกับสเปอร์เนี่ยจะไม่ได้สามารถเซ็นสัญญากับมาร์ตินเทเรียได้ถึงแปดเดือน มาร์ตินเทเรียต้องพักแปดเดือน โหสุดยอดเลยนะนี่ขนาดจะไม่ขาดหรือขาดหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่มาร์ตินเทเรียเนี่ยอาจจะต้องพักถึงแปดเดือนผมว่ามันนานมากเลยนะ ต้องรอดูผลการสแกนในสื่อเขาเขียนไว้ แน่นอนครับมาร์ตินเทเรียการบาดเจ็บอย่างนี้ไม่ดีแน่ไม่รู้ว่าดอนนี่เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะ เขาจะพลาดการเล่นในฤดูกาลนี้ทั้งหมดนะครับนั่นก็หมายความว่าตัวของเอริก เทนฮากกับคอนเต้ที่เคยสนใจมาร์ตินเทเรีย ก็จะต้องไปหาดีลใหม่นะครับเขาคงไม่มีใครซื้อนักเตะเจ็บหรอกแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของราจีรามาซานีนะครับ ราจีรามาซานีนะครับเป็นอดีตนักเตะแมนยูที่ปล่อยตัวออกไปในปีหกสามผมจำได้นะ แล้วก็ ตอนนี้เขากลับมาเล่นได้ดีอีกครั้ง ล่าสุดนะครับ สโมสรเอเวอร์ตันเนี่ยสนใจที่จะเซ็นสัญญากับดาวเตะรายนี้ตอนนี้แฟรงค์แลมพาร์ดไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ เพราะว่าเละเทะเลยละครับ ประเด็นคือตอนนี้ที่เอเวอร์ตันเนี่ยก็มีปัญหาเรื่องของแฟนบอลก่อการประท้วงประท้วงประธานด้วยเนาะ ทีนี้ ลาซามานี่นะครับอย่างที่ผมบอกไปอ่ะ ผมเรียกว่ารามาซานี่ดีกว่า เรียกดูแล้วมันดูดีอ่ะก็น่าจะมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่สี่สิบล้านยูโรหรือประมาณสามสิบห้าล้านปอนด์นะครับผมไม่แน่ใจว่าแฟรงค์แลมพาร์ดจะได้อนุญาตให้ซื้อดีลนี้หรือเปล่าแต่ตลาดมันเปิดอยู่นะ ก็ เด็กคนนี้นะครับติดทีมชาติเบลเยียมรุ่น ยู สิบเจ็ด ปี สิบแปด ปี สิบเก้า ปี ยี่สิบเอ็ด ปี อนาคตขึ้นชุดใหญ่ทีมชาติเบลเยียมแน่นอนนะครับติดทุกรุ่นเลยแหละกองหน้ารายนี้นะครับ ใช่ไหมกองหน้าใช่ไหมเดี๋ยวเช็คนิดนึง อ่าเออปีกึ่งกองหน้าโอเค ก็แจ้งให้กับแฟนแมนยูทราบนะครับว่าตอนนี้เอเวอร์ตันต้องการเซ็นสัญญากับเขาแมนยูนี่คืออดีตอดีตเด็กแมนยูแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอ่าแอนโทนีเอลังกากันนะครับก็น่าเห็นใจนะครับ วันนี้ผมยังตามแหล่งข่าวจาก Daily Mail อยู่ว่าคือเอลังกาจะได้ยืมตัวไปอยู่เอเวอร์ตันไหมล่าสุดนะครับเป็นที่เข้าใจกันว่าตอนนี้ นักข่าวที่ชื่อว่าไซมอนฟิลิป เขาพูดในรายการ Give Me Sport เลยว่า ตัวแทนของเอลังกานะครับกำลังคุยกับเอเวอร์ตันอยู่เพื่อบรรลุข้อตกลงให้คือเงื่อนเงื่อนไขคือการเล่นฟุตบอล การเซ็นสัญญากับเอเวอร์ตันของเอลังกานะเงื่อนไขคือฟุตบอลเลยเอลังกามีตัวแทนที่ชื่อว่า ซี เอ เอ ซาเลล่า นะครับเขากำลังดำเนินการในรูปแบบบริษัทอยู่นะครับก็ จริงๆอ่ะ เอลังกาต้องการเกม ไม่งั้นก็ไม่ได้เล่นทีมชาติสวีเดนในอนาคต นะครับก็น่าเห็นใจเหมือนกันนะแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของมาคัสตูรามนะครับผมจะพยายามเล่าให้แบบไม่ไม่ไม่ยากไม่ยากเลยอะ คืออย่างนี้ครับแมนยูจะต้องจ่ายเงิน สิบถึงสิบสอง ล้านยูโร สิบถึงสิบสอง ล้านยูโรเนี่ยดีลของมาคัสตูรามก็จะจบเลย นะครับ สิบถึงสิบสอง ล้านยูโรนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ หลายๆหลายๆทีมอ่ะ สี่สโมสรอย่างต่ำ กำลังตามดีลของมาคัสตูรามตามที่เราทราบ แต่ผมจะอัปเดตตรงส่วนของแมนยูว่า แมนยูจ่ายราคานี้ ปิดปิดดีลเลย มาคัสตูรามเนี่ยนะครับเมื่อกี้ผมขึ้นในสรุปข่าวการย้ายทีมให้แล้ว แหล่งข่าวจาก The Atlantic เพราะว่ามาคัสตูราม ต้องการมาอยู่แมนยู ประเด็นคือตรงนี้มันดีมากเลยแหละครับก็รอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของยูรี่ตีเลอมองกันนะครับแบรนดอน โรเจอร์เนี่ยก็รู้อยู่แล้วนะครับว่าตีเลอมองจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เขาเป็นข่าวกับอาร์เซนอลมากๆตีเลอมองเนี่ยแล้วก็แมนยูเคยสนใจ แต่วันนี้แมนยูมีสองทางเลือกเลย สวยๆเลยคือเซ็นฟรีซัมเมอร์นี้ กับดึงตอนนี้ ดึงตอนนี้ <coughs> ขออภัยนะครับ คือแมนยูจะต้องจ่ายเงินค่าตัวของตีเลอมองส่วนหนึ่งนะครับส่วนหนึ่งแค่นั้นเอง คือเลสเตอร์จะได้อะไรจากตีเลอมองบ้าง แต่ตอนนี้นะครับการแข่งขันตีเลอมองยังดุเดือดเพราะ นิวคาสเซิล ลิเวอร์พูล มีข่าวว่าสนใจอยู่แล้วก็ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับอาร์เซนอลอีกทีมสิ สี่สโมสรนะครับ คือตอนนี้ตีละมองจะต่อสัญญากับเลสเตอร์ก็ได้แต่เขายังไม่บอกว่าจะต่อเลสเตอร์ ยังยืนยันคำเดิม ดังนั้นนะครับแมนยูยังมีโอกาสเซ็นฟรีตีละมองนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของ วิกตอร์ลินเดเลิฟกันนะครับก็ เขาพูดถึงแฮร์รี่แม็กควายแล้วก็เพื่อนร่วมทีมในเกมที่เจอกับบอร์นมัธนะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วเขาต้องยกย่องแฮร์รี่แม็กควายมากๆในการอ่าเขาเรียกว่าขันเกมรับ ไม่รู้สิ คนเรามันก็พลาดกันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการส่งบอลแปรบอลใครเล่นฟุตบอลก็ต้องพลาดกันทุกคนแหละ แต่ทีนี้เนี่ยลุคชอมาคันแรดฟอร์ดนะครับต่าง ด้านหน้ายิงประตูช่วย มันก็ทำให้แม็กควายเนี่ยเล่นได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วมันก็ทำให้ผลงานได้ดีขึ้นไงตัวของลินเดเลิฟก็บอกว่าแม็กควายเนี่ยเล่นได้ดีนะ ในเกมที่ชนะบอร์นมัธนะครับ ข้อผิดพลาดเกิดขึ้นกับทุกคนเป็นเรื่องปกตินะครับก็แค่ยืนยันนะครับว่าลินเดเลิฟเขาบอกว่าแม็กควายนี่ดี ดีแหละนะครับแต่เขาจะเป็นตัวจริงในอนาคต ไม่รู้อะ จะแข่งกับลิซันโดกับวารานไหวไหมรอดูกันนะครับ เรามาต่อกันที่เรื่องราวของอองโตนี่มาเซียลกันนะครับก็ตอนนี้นะครับอองโตนี่มาเซียลได้รับบาดเจ็บในเกมที่เจอกับบอร์นมัธนะครับเป็นข่าวไม่ค่อยดีของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเพราะว่าตอนนี้มาเซียลได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย เล็กน้อยเหมือนฟันได้หรือเปล่าไม่รู้แต่ไม่ถึงขนาดฟันได้หรอกมาเซียลเนี่ยเขาบอกว่า คือจริงๆอะเอริก เทนฮากบอกว่ามาเซียลทำได้ดีเลยแหละและเขาก็คิดว่าเขาจะฟื้นตัวจากการบาดเจ็บในช่วงค่ำคืนเพราะว่ามาเซียลต้องลงในวันวันพรุ่งนี้ นะครับมามาเป็นเกม เอฟ เอ ครับ ก็เอริก เทนฮากต้องการส่งมาเซียลลงสนามนะครับเขายิงไปห้าประตูสองแอสซิสต์จากสิบเอ็ดเกม สามประตูจากพรีเมียร์ลีกแปดเกมหลังสุด ผลงานมาเซียลดีขึ้นพอๆกับมาคัสแรดฟอร์ดเลย นะครับก็รอดูกันนะครับผมคิดว่า ตัวของอองโตนี่มาเซียลจะไม่เจ็บเยอะแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ หมดไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของข่าวนะครับคราวนี้นะครับผมจะพาทุกท่านเข้าสู่โปรแกรมการแข่งขันนะครับ เอฟ เอ คัพรอบสาม แปะตามภาพไปเลยนะครับโฟกัสคู่แมนยู แมนยูจะแข่งขันในคืนวันศุกร์ตีสามก็จะเป็นวันเสาร์ วันพรุ่งนี้วันศุกร์ ตีสาม มันก็จะเข้าสู่วันเสาร์นะครับ แมนยูจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับหลังจากนั้นวันเสาร์นะ หนึ่งทุ่มครึ่งเป็นต้นไปเพียบ นะครับสเปอร์ก็เล่นอีกนะวันเสาร์อ่ะโอ้โห สุดยอดเลยสเปอร์ต้องเล่นอีกนะครับแล้วก็ อะไรนะ เรดดิ้งกับวัตฟอร์ดสเปอร์กับพอร์ตมัธนะครับ แล้วก็เลสเตอร์บุกไปเยือนเจอริงแฮมนะครับโอ้โหสนุกแน่นอนนะ ก็ตามภาพเนาะโปรแกรมนะครับ เข้าสู่การ preview เกมกันนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเอเวอร์ตันนะครับซึ่งเอเวอร์ตันเล่นในบ้านก็แพ้นะแพ้ไบรตันใช่ไหม ประเด็นคือแมนยูเนี่ย ปัจจุบันนี้ ลูกทีมของเอริก เทนฮากนะครับมีแต้ม อยู่อันดับต้นๆของตารางเลยแหละและที่สำคัญก็คือเมื่อคืนสเปอร์ชนะเนาะ แฮร์รี่เคนสุดยอดเลย แล้วก็ทีนี้เนี่ยลูกทีมของเอริก เทนฮากอยู่ในสภาพ ขวัญกำลังใจยอดเยี่ยม เอาง่ายๆนะหกนัดหลังสุด เทนฮากชนะสี่นัดรวด เอเวอร์ตัน ไม่ไหวแล้วหกนัดหลังสุดเสมอนัดเดียว ที่เหลือแพ้หมด สภาพทีมย่ำแย่มากแต่แมนยูเสียดอนนี่ไปนะครับ ทีนี้ ดอนนี่ฟันเดเบกนะครับบาดเจ็บร้ายแรงแต่ว่าลิซาโดมาติเนสกับดาโลนะน่าจะลงสนามได้ในเกมนี้นะครับสกอตแม็กโทมิเน่น่าจะคือป่วยอยู่ ส่วนวารานกับอาอาริฮันโดกรานาโช เอริกเซนบูโน่น่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงนะครับ ก็ส่วนทีมเยือนนะครับเจมส์การ์ดเนอร์ไมเคิลคีนอารอนทาวเซนแอนดรอสทาวเซนนะครับนาธานเพเทอร์สัน ตัวหลักของเอเวอร์ตันหายไปเลย งานเข้าแลมพาร์ดนะ ก็มาดู line up นะครับสิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงที่คาดว่าจะลงสนามของเอเวอร์ตันกันเลยนะครับเออของแมนยูนะครับขออภัยนะครับ สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าบ้านนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นดาบิดเดเคอาร์นะครับคู่เซนเตอร์จะเป็นราฟาเอลวารานจับคู่กับลิซาโดมาติเนส แบ็กซ้ายเป็นลุคชอแบ็กขวาเป็นดาโลนะครับชุดใหญ่แน่นอนแล้วก็มิดฟิลด์ holding ball จะเป็นคาไซเมโร คู่กลางจะเป็นบูโน่เฟอร์นันเดสจับคู่กับคริสเตียนเอริกเซนนะครับสามประสานแนวรุกก็จะเป็นมาคัสแรดฟอร์ดหน้าเป้าเป็นมาเซียลแล้วก็แบ็กฝั่งฝั่งฝั่งขวานะจะเป็นกรานาโชนะครับกรานาโชลงแอนโทนีนะแอนโทนีไม่ค่อยโดดเด่นมากเหมือนฟอร์มตกนะครับ มาที่การทำนายผลกันเลยครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันไว้ว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านนะครับเอาชนะเอเวอร์ตันได้สองประตูต่อศูนย์นะครับ อีกครั้งนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศนะครับก็ทำนายผลการแข่งขันของคู่นี้ไว้ว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับจะเปิดบ้านเอาชนะเอเวอร์ตันได้สองประตูต่อศูนย์นะครับก็ไม่น่ามีปัญหาสำหรับแมนยูนะครับแจ้งให้ทราบตามนี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ สรุปข่าวสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในช่วงเย็นวันนี้นะครับ บทสรุปสำคัญของคลิปนี้นะครับก็คือเอนโซ เฟอร์นันเดสดิวยังไม่นิ่งนะ ถ้าเชลซีไม่จ่ายเต็มหนึ่งร้อยยี่สิบล้านยูโรไม่ได้นะครับ เบนฟิก้าจะปฏิเสธ แล้วแมนยูจะมีโอกาสเซ็นสัญญากับเอนโซได้นะครับล่าสุดเลยบทความในเดอะแอตแลนติกนะครับ เรื่องราวของแจ็คบัตแลนด์นะครับก็เตรียมเข้ารับการตรวจร่างกายกับแมนยูนะครับแมนยูปิดดีลได้ยืมตัวหกเดือนนะครับ เรื่องราวของดาบิด เดเคอาร์นะครับเรื่องราวของแยซอมเมอร์แยซอมเมอร์จะไปอยู่กับบาเยิร์นมิวนิกนะครับเป็นอดีตแล้วเนาะ แล้วก็ เด เค อาร์ นะครับก็อยากจะแขวนสตาร์ทกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแต่ไม่มีสัญญาอะไรเพิ่มให้นะครับ เรื่องราวของเฮนรี่แม็กควายนะครับสเปอร์เนี่ยน่าจะมีโอกาสลุ้น ในอนาคตนะครับเรื่องราวของมาร์ตินเทเรียกองหน้าตัวเก่งนะครับของแลนส์นะครับบาดเจ็บสาหัสเอ็นไขว้หัวเข่าลักษณะเดียวกับดอนนี่เลย นะครับเรื่องราวของอ่าอะไรนะ ลาจี้ราซามานีคนนี้เอเวอร์ตันสนใจอยู่นะครับเอเวอร์ตันกำลังเจรจากับแอนโทนีเอลังกานะครับขอยืมตัวเนาะ แมนยูสนใจตีเรมองอยู่นะครับและดิวที่น่าปิดที่สุดก็คือดิวของมาคัสตูราม จ่ายสิบสองล้านยูโรคือจบเลยนะครับ แล้วก็เรื่องราวของลีเดเลฟก็บอกว่าแม็กควายเขาดีนะโอเคโดยแหละนะครับ เรื่องราวของมาเซียลได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ ส่วนโปรแกรมแข่งขัน เอฟ เอ คัพในสัปดาห์นี้นะครับแมนยูจะเล่นหนึ่งทุ่มครึ่งในวันพรุ่งนี้นะตีสาม นะครับแมนยูคาดว่าจะชนะเอเวอร์ตัน สองศูนย์ ก็เอาประมาณนี้ละกันนะครับนี่คือสรุปข่าวสโมสร แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทั้งหมดในช่วงเย็นวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องเจนวิทย์ สุวรรณประสิทธิ์ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ สวัสดีครับ